ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ยเหี้ยตกใจเลยสัส
เนี่ยของเราอาจจะมา หลอดไฟโคตรสกปรกเลยอะรถคันนี้เก่ามาก สนงสนิมกินหมดแหละ
โอเคนะ
วิเฮีย
นะ
ตกใจ
สุดใจ
เปิดเข้ามาแล้วมัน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 ทับหน้าคน
อ๋อ
เออ
เดินตามสแกนตั้งแต่ยังไม่เข้าบ้านผีอะ
ปะเจอผีละน่าผ่านละ quest หนึ่ง
เฟิร์ส
โอ้โห
มัน
เซลฟี่
เออเอ่อถ่ายรูปมัน
มีแต่อันยากๆอ่ะ
ก็ อี เอ็ม เอฟ
ไม่โรงเรียนเหรอ อันนี้เพิ่งรู้เนี่ยว่าเล่นโรงเรียนไม่น่าถึงโหลดนานจัง
แยกซ้ายขวาเหมือนเดิมไหมหรือจะไปด้วยกัน
มันเดิมจ้ะ
ทำไม อี เอ็ม เอฟ เรามันไม่ขึ้นอ่ะจอมันขาวโอเคมาละ
อี เอ็ม เอฟ มาแล้ว
เฟิร์สเดี๋ยวไปเทคเซลฟี่
ฮะ
อะ
ห้องไหนอ่ะ
ห้องไหนวะ
อะไรอ่ะ
เสียงโทรศัพท์ดัง
ชั้นบนเปล่า มันเสียงชั้นบนไหมอะเสียงไกลมากไหม
เสียงอยู่ทางซ้ายอ่ะใกล้
อ๋อไม่น่าหรอเราถึงไม่ได้ยิน
ๆเดี๋ยวผมไปดูชั้นบนแล้วกัน
เสียงโทรศัพท์ดังไวจัง
ไปดูชั้นบนดีกว่า ไม่คนคนคนนึงอ่ะคนถืออีไหมปะ ผู้หญิงอ่ะไป
เกมนี้มีผู้หญิงกี่คนคะ
ชั้นบน
อ่า
น่าน่าจะสองครับ
อุ้ย
มีคนคุณคนหนึ่งอ่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นคนในเกมอ่ะใครก็ไม่รู้
คุณเลดี้โซลันใช่ไหม
อืม
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผี
นะ
เนี่ย ได้ยินจากทางนี้นะเสียงโทรศัพท์
เฟิร์สไม่เจอกับเซลฟี่ อืม Hello
โอ้โหห้องประชุม
where are you เฮ้ย
อ่านั่นไง
เนี่ยเห็นปะเออ
ชั้นสอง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 
ไปอีกอ่ะ
ชั้นสองเลยค่ะชั้นสองเลย
ผมก็อยู่ชั้นสอง
จากด้านขวา
อืมจากด้านขวาเนาะไม่เดี๋ยวดูทางซ้ายมันก่อน
ซ้าย
เพราะเมื่อกี้มันก็ดังจากทางซ้ายนะ
ผีแยกร่างได้ไหม
เราว่าเราพอจะรู้แล้วแหละ
อุ้ย
เราว่าเราเจอ เราว่าเราเจอแน่
ถามจริงโรงเรียนร้างแล้วกล้องไปใช้งานได้ไงวะเนี่ย
นั่นสิ
ผมสงสัยที่สุดแล้ว
มันสะอาดไง
อย่างออกมาล้าง
เออสะอาด
โอเค โอเค
ชื่อชื่อชื่อ stream นะผมขอ report ได้ปะ
ไม่ได้นะ อันรหัสพี่นะไม่ใช่รหัสผม
report ค่ะเกมผีกลายเป็นเกมตลกแล้วค่ะ report
เฮ้ยผีน่ากลัวจังเลย
กระดานกระดาน
โอ้
เฮ้ยกระดานแล้ว
อย่าถามนะอย่าถามอย่าถาม
ยังยังยัง ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อึบไว้ค่ะอึบไว้อึบไว้อึบไว้
หาหาที่ปลอดภัยกัน
ไม่คุณถือดิคุณถือก่อนคุณถือดิคุณถือไปคุณถือไปได้
เออผมจะได้อยู่
ไปถามห้องโถงไหมห้องโถงใหญ่เลยเนี่ยไอสนามบาสอะ
อย่าถามอย่าถามอย่าถามค่ะอย่าถาม
ทำไมอ่ะ
please อยู่ชั้นสองคนเดียวค่ะอย่าถามอย่าถาม
ไม่ถ้าถ้า เฮ้ยผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับลบสิบลบสิบ
ไม่ผมอยู่ชั้นสองผมอยู่ชั้นสองเหมือนกัน
ห้องไหน
เอ้ยมันเป็นทางเดินอะเมื่อกี้มันลบสิบอะ
ไม่ได้อ่ะ มันมี
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นล่างคะเนี่ย
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
เนี่ย
เดี๋ยวพี่พี่ถามพี่เนี่ยเจอคัน
เจอแล้ว เจอแล้ว
มันหายังไงอ่ะ
เอ่อกดกดเปิดให้ไฟมันติดฮะ
เดี๋ยวผมไปไปไปเจอกันที่ทางทางเข้าเดี๋ยวผมพาไป
กดยังไงอ่ะกดแล้วมัน กดแล้วไม่ติดเลย
เนี่ยไฟติดแล้วเนี่ย
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอห้องแล้ว
แล้วก็
Where are you
ติด
อย่าเพิ่งถามครับอย่าเพิ่งถาม มาเจอที่ทางทางเข้าครับทางเข้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคงั้นปิดไฟกัน
ยังไม่รู้ห้องผีเลยอย่าเพิ่งถาม
ปิดยังไงอ่ะ
เจอแล้วครับเจอเจอห้องฟีดด้วยเป็นฟีดฟีด
อย่าเพิ่งถาม
ฟีด
ทาง
นี่ปะ
freezer
ทางนี้ครับทางนี้
ใช่เธอไหมใช่ใช่ไหมคนที่เจอ
ลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง
ถือกล้องผมถือกล้องอ่ะ
บันไดอยู่ไหน
โอเคโอเคใช่ใช่ใช่
ผม วิดพื้น
มันปิดมันปิดกระดานยังไงเนี่ย
ก็พี่คลิกเมาส์ใส่มันอ่ะ
กดคลิกกดคลิก
คลิกซ้ายใส่กระดานอ่ะก็ไฟมันติด
อ๋อเหรอแต่เรากด E กด แต่เรากด E กด F ใหญ่เลย
กระดาน กระดานนั่นมีสีลุง
หนูจะหยิบลูกบอล
ผีชอบ
เนี่ยห้องนี้ห้องนี้
อ่า โอเคลบเลยลบตั้งแต่หน้าห้องเลยอะ
เนี่ยควันออกปากควันออกปากเจอแล้วเจอแล้ว
ห้องไหนอ่ะ มันอยู่ทางซ้ายทางขวาห้อง
อยู่ทาง ทางซ้ายครับ
เออขึ้นขึ้นสนามบาสมาขึ้นสนามบาสมาออกซ้ายห้องใกล้สนามบาสเลย
อ๋อ
มีฟิชชิ่ง
Fishing fishing ระวังตาหมดไว้นะไม่รู้มันจะเขียนปะนะ
โอเคกระดานวางอยู่หน้าห้องโถงนะทางออก
อุ้ยโชว์ตกใจหมดเลย
แย่
อย่างวะ
ขายพิซซ่า
หลอกผีหลอกผี
โอเค
เอมีฟี
ฟีดใช่ไหม
มีฟีดครับฟีด
freezer
ฟิสิกส์แบบ
อย่างวะ
มันมันเหมือนมันจะเดินอยู่หน้าห้องด้วยนะ
อี บี เอฟ เอาไปยัง
ผมวางไว้ตรงข้าง
ลองเอากล้องวิดีโอกับ ไฟฉาย ยู วี ไปไป
เอากล้องไปวางไว้หน้าประตูเพื่อความ โฟร์ เค เวลาคนโดนผีหักคอลงหน้าจะได้เห็น
โอ้ ซิ่งสายโค้งหน้าสะบอ
อย่างวะเนี่ย
รถซิ่งรถซิ่ง
อ้าว
เจ้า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 
เดี๋ยวนะทำไมมีแต่
อ๋อทำไมไม่เข้ามาด้วยกันน่ะ อ๋อทำไมพี่แต่ขา
มีขาหยิบมาเป็นอัน
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยผมหยิบไปแล้วผมหยิบไปแล้วอันหนึ่งผมหยิบไปแล้วเรื่องไปไป
ไม่เอาหัวมันมา
ไปเลยไปเลยไปไปไป
ไปสี่กล้องสี่มุมเลยสี่ตัวเลยปะ
โอ้โหเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดหน้าห้องตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ
เออแล้ว กล้อง
เดี๋ยวเราอาสาติดกล้องหน้าห้องให้เรารู้สึกสบายใจมาก ไฟไฟฉายเรามันเบาเบาอะ นี่มันเอ้ย
ผมเปิดผมเปิด
เออโอ้ดีขึ้นหน่อย
เดิน อยู่ยังห่าง
เนี่ยเจอผีเนี่ยเจอผีก็บอกจู๊กในห้องนี้เอา
นี่ห้องนี้ครับห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวตั้งหน้าห้อง
เออเออแม่งฟีดเลย อุ้ย
โอเคเปิดแล้ว
เดี๋ยวนะ
มันอยู่ห้องมันอยู่ห้องนี้ด้วยปะเนี่ย
แป๊บนึงนะคะขอดูของในมือหน่อย
มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องครัวด้วยไหม
ลองแกล้งดูได้ไหม
เอ๊ยอย่าแกล้งเอ้ยทัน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 
เดินกำลัง no no fuck
ออกมาเร็วออกมาออกมาห้องบาสเร็วเร็วเร็วห้องบาสเร็ว
fuck fuck fuck
ออกมาห้องบาสเร็ว
เดี๋ยว
ออกมาไม่ทันเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้อยู่นั่นอยู่ประตูทางเข้าเลย กูอีกแล้ว
อีกสองคนน่ะ
ห้องนี้เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เออ
เฮ้ยไปจ่ายยูวีไปจ่ายยูวี
เดินเดินอยู่ในห้องครัวห้องนั้นไง
เออ
เหรอ
เออพี่อยู่ห้องครัว
เออ
ล้างเทห้องครัวอยู่
อีเวน อีเวนอย่ามายุ่งกูเดี๋ยวกูไปเอาธูปมาจุดใส่ โหหนักเลยนะ
สรุปมันอยู่ห้องครัวเหรอ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ผมอยู่กันสองคนในห้องครัวไงเลยเดินทะลุออกมาข้างหลัง
พี่พี่ถ้า
อ๋อ
คุณต้องโดนหลอกก่อนผมคุณต้องโดนหลอกของผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราเดินอยู่อ่ะมันจะดักหน้าเราปะวะ
no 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 ออกไป
เดินมาด้วย
โอเคเรารอดแล้ว
ประตูประตู
เดินมาความมืดแล้วความกลัว
เราเราวิ่งออกมา
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอ้ยตรงนี้แม่งก็ติดลบว่ะอ๋อไม่ติดแล้ว
กระกระทูบ
ไปเกิดห้องครัวเหรอ
กระทูบมาจุด
ไอ้ตรงนี้แม่งก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อุณหภูมิต่ำ
คือเราวิ่งหนีออกมา
ห้อง เออ
ไม่ไม่ในห้องครัวไม่มีในห้องครัวไม่มีเมื่อกี้ผมอยู่กันในห้องครัวไงบอกเฉย
มันมัน มัน มันเป็นห้องวิทยาศาสตร์ครับไม่ใช่ห้องครัว
ห้องวิทยาศาสตร์อืม
พี่ผมว่าตั้งตั้งตรงมุมมุมมุมตรงประตูตรงเนี้ย
ตรงนี้
ไม่ตั้งเราก็ตั้งในห้องวิทยาศาสตร์อีกตัวหนึ่ง
มันมันไม่
เราวาร์ปกลับมาแล้วแล้วเย้
เก็บธูปแป๊บ
โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตถุย
เออ
ใครตั้งกล้องไว้ที่พื้นอ่ะ
ฮะกล้องเหรีอ
ไม่ม ไหนอะ
นี่คืออะไรกล้องหน้าทางเข้าเหรอ
ไหนอะ
มันอยู่ที่พื้นอ่ะ
มีเหรอ ไหนอะ
ไป
อ๋อเจอแล้ว
ปิดไฟปิดไฟได้ไหมคะปิดไฟหน้า ไอ้นี่ได้ไหม
Where are you?
ตรงทางเดินอ่ะ
แล้วหนึ่งเดี๋ยวกล้องไปเสียบขากัน
เมื่อกี้กำลังจะทิ้ง ไฟ ยูวี
Where are you?
เลยอ่ะ
โอเคได้แล้ว
เฮ้ยมันตอบตอบครับ
ตอบแล้ว
เหี้ยเหี้ย
ตอบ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 
โอ้โหแม่งเปิดไฟใส่ด้วย
ตอบ spirit box แล้ว
เฮ้ย ลืมไม่ยังไม่ได้ปิดไฟเลย
ไฟยังไม่ได้ปิดเลยอ่ะ
มันตอบก่อนก็เลยวิ่งออกมาเลยไอพี่
เวท
แล้วปิดไฟ
เดี๋ยวมัน
กลับไปปิดไฟปะ
เดี๋ยวปิดไฟนะ
มันเปิดไฟอ่ะ โอ้ โอ้ no จุดธูปแล้ว
สวิตช์ไฟอยู่
ไฟไฟข้างหน้าห้องดิ
ปิดแล้วปิดแล้ว
อันเนี้ย
ไฟหน้าห้องด้วยเหรอ
ตัวด้วย
ไฟหน้าห้องอยู่ไหนวะเนี่ย
สร้าง safe zone แล้วกล้องไปวาง
ไฟหน้าห้อง ไฟหน้าห้องอยู่ไหนวะ ตรงนี้ไม่มี
แล้วว่ามันต้องมีเขียนแน่เลยอะ
เฮ้ยดับแล้วครับดับแล้วครับ
ไม่ผมปิดแล้วไง
อ๋อ
รอหน้าห้องโอ้ ธูปยังอยู่ ธูปจุดแล้วยังอยู่
เดี๋ยวไปเอา glow stick มาก่อน
glow stick อะไร glow stick
อุ้ยมันล่าแล้ว มาห้องนี้มาห้องนี้ห้องนี้ห้องขวา
ลาก่อนครับ ผมยังไม่ตายหรอก
ไอ้ยังลูกผมถือลูกบอลมันมาด้วยอะ
ผมพูดสั่งเสียไว้ก่อน เพราะกูจุดธูปเลยนะมึงจะเอากูเหรอ
ผมถือลูกบอลมาด้วยเอาลูกบอลมาด้วย
ทูบมันอยู่ ทูบมันอยู่ทูบ
มันมา
ทูบมันอยู่ให้สิบห้าวิ
สิบห้าวิเหรอ
อืม
ธูปมึงกากวะ
ไม่ทูบมันเอาไว้ใช้ปลาใส่มันเวลามันเดินไล่อ่ะ
โหเอางั้น
อืม
แล้วกางเขนนะ
ทำไมมัน
กางเขนก็ไว้ในห้องเจ้าบอลให้มันเดินเหยียบ
ทำไมมันไม่เดินอ่ะ
อ๋อมัน เฮีย
ผีเห็ดผีไหม
ไม่
คนคนคนละกล้องครับผมตั้งกล้องอย่างดีนะ
ไอ้
มันไป
กล้องตามอาคารนะคะเราไม่เห็นมันเดินนะอ๋อมันขึ้นชั้นสองมันขึ้นชั้นสองแล้ว
มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้อง เออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเสียงเสียงเดินขึ้นในชั้นสองไปมันจะได้ยินไหม
กำลังกำลังจะกดอุจาบอร์ดคุยเลย โอเคประตูประตู Open the door
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไปแล้ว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 ไป
มี Spirit Box Wraith Mare Demon
แล้ว
อี เอ็ม เอฟ อยู่ไหน อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ E F F
Wraith Mare Demon
ดอกติดมือมาสิ
Demon หา Ghost Writing
มานี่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 เลี้ยวขวาไป
Mare หา Ghost Orb
ไม่ได้อันนี้มันบักไม่ได้
บังไม่ได้เหรอ
Wraith หา
ไม่ได้ได้แค่ฝั่งเดียว
เปิดคัทเอาท์หรือไง
เออไม่ได้
แต่เราไม่ได้ยินเสียงเท้ามันตอนที่เราวิ่งวิ่งหนีอะเราวิ่งเราไปแล้ว
พี่มีใครเปิดคัทเอาท์ด้วยป่ะ หรือมันเล่นกันสุด
มันปิดประตูห้องด้วยเหรอ
อ้าวไฟดับไหม อุ้ยกระพริบ เป็นอะไรดิ
เอ้ยผมว่าผมรู้เหตุผลที่มันล่าแล้ว
อะไรฮะ
นี่ไง ฟิว
อะไรอะ ปิ้ว
อ่ะลูกบอล
ไปขโมยเข้ามาเยอะ
เนี่ยผมหยิบปุ๊บแม่งล่าเลยเนี่ย
อ้าว
โอ้สติ๊ก
ดับเนี่ย
ผมว่ามันต้องโกรธผมแน่เลย
ปีบของไปแล้ว
เอาไฟฉาย ยู วี ไป ไม้
เกม
ไม่ไม่เห็น
ก็เขียน
เกม
ghost orb อะต้องไปดูรอยนิ้วมือกับ สมุดอะ
ไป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 คุณกลับที่เดียวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาแล้วกัน
กับ
เฮ้ยสามไหวแล้วมั้ง
ก็เป็นผีไทยพวกนางรำไม่รู้จักอยู่ในผมอยู่ในผีอะไรเนี่ย
เอามาเขียนไปคนละอันไป เราไม่รู้อะใครแอบก็แอบเราไม่รู้เราวิ่ง
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรจะได้แล้วเหรอ
นั่ง
เราก็ให้รหัสตัวให้พี่ยอดไปโหลดก่อนดิ
นั่งสั่งการนะ
แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นรหัสเขา
โอ้ เขาแล้วใครติดกล้องมาตรงนี้เนี่ย
ผมเอง
แค่เอาให้พี่ยอดไปโหลดก่อนเฉยๆอะแล้วเดี๋ยวค่อยสลับ
เฮ้ยมันล่า
โอ๊ย
อ้าว
อันอีกแล้วอะ
อ้าว ไม่นะ เดี๋ยวผมไปดูกล้องให้
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเอ้าตามเรามาเหรอขอโทษขอโทษ เราเราคิดว่าไม่มีใครตามมาขอโทษขอโทษ
โอ้ย
ปิดไฟสิครับปิดไฟ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดผีมันไม่ active กับไฟ
อ๋อเหรอใช่เหรอ
นะแมลงเออมันอุ่น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียกเขาผีหันอยู่
มันอุ่น กล้องในแมปไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อุ้ยเหี้ยตกใจเลยสัตว์
เอาคุณอยู่ห้องนี้นะ
ตอนนี้ทั่วทั้งเรียนติดเทคหมดเลย
คือโยนกางเขนปุ๊บแม่งมีคนเดินมาว่าอยู่เจ็บผีป่าวะ
เปิดเป็นไฟเปิดเป็นไฟเทคเลยยี่ตอนเนี้ยจุ๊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 
คน คนกลัวกางเขน
เขาที่เพ่งคือแบบตอนแรกก็ไม่มีใครตามมาแล้วนะสักพักหนึ่งตามมาเป็นขบวนเลย
เอ้าผมไม่รู้ว่ามีที่แอบนี่ผมก็เลยเดินปิดไฟมั่วๆมา
เออแบบแบบเออ
เคผีผีอยู่ที่สามฮะ
เราไม่ชอบหา fingerprint ที่นี่เลยอะหายากที่ผ่านเลย
สองคนอยู่สนามบาสอีกคนหนึ่งอยู่ประตูทางเข้า
เฮ้ย
อ้า
อีกแล้ว ตายแน่เลย อ้า
ฮะเอาโอ้
เดี๋ยวเลยอ้า
ไล่แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สนามบาส
มาแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
เขาอยู่กู
เห็นตัวปะ
อย่าปิดประตู
เข้าใจ นึกถึงเมื่อวานเลยโดนคนปิดประตูใส่และล็อกใส่ด้วย
ไม้เขนวางไม้เขนวางตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงกลางเลยตรงกลางมันมาจะได้ถ่ายรูปเออ เปิดไว้อย่างนี้แหละ
มันจะหยุดได้จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ตัววางไว้อุ่นใจกว่า
เออไว้วางก็อุ่นใจ มันเดินเข้าไปแค่ทางเดียวไง
เอาธูป เดี๋ยวส่งธูปไปให้ ช่วยได้เหรอไม่รู้ส่งไปกัน
จะเดินถึงห้องวันนี้เนี่ยวันเนี้ยเอาจริงอะ
มึงคิดจะเข้าไปถือ โอ้โหกูขึ้นสนามบาสเอง
เดี๋ยวยกธูป
แล้วกูนำหน้าด้วยนะเมื่อกี้
ไปไปแล้วไปแล้วไปไปไป
เฮ้ย
ไม่ถึง
ไป
ไหนนะ
แม่งกลับมา
เปิดประตูต้อนรับเขา
ไอ้เปิดประตูห้องนี้ค้างไว้เลย
แม่งกลับมา
เปิดค้างไว้เลยเออเปิดค้างไว้
เอาเอาไปว่าเราจะเข้าห้องนี้กันนะโอเคนะไม่มีใครปิดประตูนะ
เอ้ยผมว่า ไปทางอันนี้ไม่ปลอดภัยว่ะไปตรง
เอาง่ายใครอยู่คนสุดท้ายปิดประตูใครเข้ามาคนสุดท้ายอ่ะ
เอ้ยผม เอ้ยผมว่า
จะรู้ไหมล่ะใครคนสุดท้ายมาเร็วมาเร็วเอ้ยอะไรอะไร
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
รีบเดินหนี
เอ้ยผมว่าแม่งเข้าทางตรงกลางไม่ปลอดภัยอ่ะที่หนีมันน้อย
มัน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 วิ่งได้มันวิ่งได้ผีมันไม่มีตัวไหนวิ่งเร็วกว่าเรา
เออกูรู้เลย
เออ
สู้ทำไมวะ ไอ้กูอยู่คนอยู่ตรงกลางดิอ่ะดีเลย
เอาไม้กางเขนกัน ไม้กางเขนตรงนี้กัน กันมันสปอนโอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปนะดู fingerprint กับสมุดอะดูสมุดดูสมุด
ไม่มีไม่เขียนครับ
หมดไปแล้วไง
ดูสมุดก่อนเร็ว เอาสมุดมาวางหน้าห้องเอาสมุดมาวางหน้าห้อง เฮ้ย
เออ
กดอีเวนต์อุ้ย
อ้าว
อะไร อะไร
ตกใจกดอีเวนต์ตกใจกดอีเวนต์
หมาเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว
ใช่ใช่เมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวยังยังใจเย็น
ไปครับ
ยังยังไม่ฮันเลย
ปั่นด้วย
ตกใจ
เดี๋ยวดีใจเย็นดี
กูกลัว
มันไม่ทันแล้วว่ะพอวางไม้กางเขนมันไม่เอาเลยว่ะ เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ไฟในห้องนี้มันกระพริบนะ
มีปะล่ะไม่มีนี่
โอ้
Show yourself.
อยากได้อีกตัวใช่ไหมอาจจะให้
เอาสมุดไปวางอีกเล่มไหมเราว่า
Where are you
ดูไอ้เนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันตามเมื่อกี้อีก Where are you? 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 อ้าว
เดี๋ยวตรงนี้ด้วยอ้าว
เฮ้ย มันดับแล้ว Where are you? Where are you? Where are you?
เฮ้ยเอาเกลือเอาเกลือไปโรยเอาเกลือไปโรย
Where are you? Where are you? Where are you?
เกลือเกลือ
Where are you? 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 Where are you?
พี่ทุกคนเหลือศูนย์
เหรอ
อืม
กิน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 เกลือเอ้ยไม่ใช่กินยาก่อนก็ได้
กิน
Where are you?
กิน
Where are you?
ก็ได้เพื่อเพิ่ม sanity แล้ว เอายา
Where are you?
sanity ไปหา
โรยเอาไปโรย
มาแล้ว
บดได้เป็นผงแล้วเอาไปโรย เอาเกลือไปโรยเกลือไปโรยเอาเกลือไปโรยผีมันกลัวเกลือ
Ready โซลันสามเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใครของแม่ใครของเต็มแล้ว
โอ้ย ชิว ชิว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 ไม่เป็นไรชิวชิว
ไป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  มีสกู๊ป
เฮ้ยผมว่า ผมต้องถือตำนานแล้วผมต้องถือไฟแช็กกับเทียนแล้วไม่ไหวละ ไม่
ไฟแช็กกระเทียมเอาไปเผาบ้านแล้วครับ
เอาทูบไปด้วยเอาทูบไปด้วย
ไม่มีเหรอมีเหรอมีเหรอ
ไฟฉาย ยูวีอยู่ไหนอะ
ไม่ได้ผมถือ strong flashlight ไม่ได้ถ้าไม่มีธูป
ไฟฉายยูวี
ผมถือไฟแช็กกระเทียนแล้วแม่งไม่ไหวแล้ว
อยู่ต่อวันหนึ่งไม่มาข้างหูเป่าฟู
มามามันเป่าพูดเป่า
Show yourself show yourself how are you how are you
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะเสียงมีไฟดิ
เฮ้ยไฟเอาไฟมาเลยวะเฮ้ยไฟเพิ่งปิดแล้วทีเนี้ย ฮัลโหล
เอาให้มัน
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะเมื่อกี้ของวะ
มือลั่นมือมันลั่นมือมันลั่นมือมันลั่นไปไปไปเร็วเข้าไปเข้ากัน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 เร็วเข้ากัน
กูไม่กูไม่เข้าแล้ว
ประตูปิด บานเดียวเองใจะเย็นดิ
ไม่ใช่ไงเมื่อกี้เสียงประตูไงหันไปอยู่ข้างเสียงประตูปิดกูอีก ไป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 
โอเค
ก็มาที
ไปเร็ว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 
เอาไว้เอาไว้ Come here come here my friend
ให้อีกคนถือกล้องสิ เฮ้ยเดี๋ยวไปเปิดทางเอาก่อนไหม
ได้ได้ได้เขาเอาอยู่ไหน
ไปกระเป๋าดูกระเป๋าก่อน
จำได้ไหมอะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเร็วเร็ว
อุ้ยแม่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งปิด
เอาเดิมเลย
ไม่
อ้าว
เอา
หาย
ปิดแล้วปิดแล้วไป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 
เอา
ไม่ยังเขียนไม่ยังเขียน
ไม่มีแล้วเอาเอาดีไปก่อนแล้วกันเอา
เอาไอ้ เอาเทียนไปก่อน เราต้องเป็นไรพี่สู้ไปไปเช็คไปลองไป กูมี lightsaber ด้วย
ตายแน่เลย
อีจะรอดไหมวันเนี้ย
ขำเลยเลยตกใจประตูข้างเดียว
ไม่คือคือหันไปทางนึงอยู่ไงแล้วเสียงประตูมันดังมันปิดปึ้งหันมาเดินออก
โอ้ยโอ้ยปวดท้อง นี่แบบใครบอกให้เงียบจริงเงียบไม่ไหวแล้วปวดท้อง
เปิดไฟเทคเลยฟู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  ไปยังเอ่ยไปยังเอ่ย
ไปแล้ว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 
ไปเฮ้ยเทียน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  ต้องมีเทียนมันอยู่ไม่ได้
ยังจะอุตส่าห์ถือมาอีก อุ้ยโอ้โหดูหนาวดิดูหนาวดิดูหนาวดิดูหนาว
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม strong flashlight ผมเปิดไม่ติด
หนาวมาถึงนี่เลย
เฮ้ยผมเปิด strong flashlight
หนาวมาถึงนี่เลย
เฮ้ยผมเปิด strong flashlight ไม่ได้
ดูมันหนาวดิมันเดินตามเรามา
เอ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ยผมเปิดเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปแล้ว
Show yourself.
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็จะเล่นอีกแล้ว
ผมเปิด
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยมาเอ้า
เอาดิ แล้วกูเดินออกมาพอดีไอ้สัส
ว่าหลุดวิดว่ะ
เฮ้ยผมอยากเห็นผี
เฮ้ยมัน มันเมื่อกี้มันหนาวหน้าห้องเลยอะ
ผมอยากเห็นผีเหรอ
เอาไงดีอะเราจะเข้าไปหาหลักฐานยังไงวะเนี่ย
ก็ต้องเข้าประตูข้างหลังไงได้ไหม
เออเออต้องเข้าประตูฝั่งนู้นอะ
เฮ้ยเราลองลองลองเข้าประตูอีกประตูหนึ่งวะล่ะ
อืมตัวหลังอ่ะ
ต้องเดินผมว่า
เข้าประตูห้องบ้านแล้วมันรู้อ่ะมันรู้ตัว
ผม ผมว่าต้องเดินอ้อมว่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็แอบได้เยอะกว่าถ้าห้องบานไปถ้ามันโผล่มาเนี่ยมันจุกมันจุกได้ก็จริงแต่ว่ามันโอกาสตายมันสูงกว่า
อืม โอเคโอเคไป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 
ยอมเสียเวลาดีกว่า
เข้าทางซ้ายแล้วกันทางซ้ายทางซ้ายไป
รูปอะไรกูไม่ถ่ายแล้วกูขอลายนิ้วมือพอ
มันมันไม่รู้หรอกเราเปลี่ยนทิศเราเปลี่ยนทิศเส้นทางแล้วอ่ะมันไม่รู้หรอก
มันโง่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 
มันมันไม่รู้มันไม่รู้ เดี๋ยวรอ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 เดี๋ยวมันจะได้ไม่หันเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรออย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
เอ้ยไปต้อง
โหนี่แล้วมัน
รอรอรอ
มีอีกคนนึงไม่เข้าครับอีกคนนึงไม่เข้าไปเปิดประตูฝั่งนู้นปิดประตูมันจะได้รู้อ่ะ
เมื่อกี้ เอออีกคน
มันจะได้คิดว่าแบบเราจะไปทางไหน เปิดตรงกลางไว้ก็ได้เราจะได้แบบลังเล เดี๋ยวเรา
เหมือนมันโง่นะ
มันจะได้ลังเลนะ เดี๋ยวเราปีนเข้า
ปิดเข้าปิดเข้าหน้าต่างไป Let's go ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้อย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้ว่าเราอยู่ห้องไหน
เฮ้ยเปิดไว้สิเปิดไว้สิเปิดไว้
เฮ้ยทำไมมันหนาวมาถึงนี่อ่ะ
มันหนาวไปถึงนี่เลย
โอ้โห
ไม่มีเว้ย
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้มันจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ห้องไหน
เดี๋ยวสิเราเราเปิดประตูมันเสียเวลาเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้เปิดแง้มๆไว้
เฮ้ยหนูหนาวมาถึงนี่เลยอ่ะ เฮ้ยดูดิ ไม่น่ากลัวว่ะ อะไรอ่ะทำไมหนาวอย่างเงี้ย ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ทำเราเปิดไว้สิทำไมไม่ปิดทำไมอะ
ไม่มันจะได้มันจะได้ไม่รู้ไงมันจะได้หาไงมันจะได้สุ่มเปิดเอา
ไม่แต่โอ้ซูมเปิดด้วย
ใช่ใช่นี่ปะห้องนี้ปะ
แต่ถ้าเวลาเออใช่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
อืม ห้องนี้เปิดไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ
ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้เปิดไว้จะเปิดไว้จะเปิดไว้จะเปิดไว้เฉย
เคโอเค ห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นทางนี้ทางนี้ทางเนี้ย ทางเนี้ยอ้าวแล้วไปไหนอ่ะนั่นอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้
ฉันรู้ไปไหน <laughs> จะเปิดทำไม
เปิดไว้
นี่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 ห้องเนี้ยห้องเนี้ยทางเนี้ย
เอาห้องนี้ไปไหนอะ
ไม่ใช่ครับห้องห้องนี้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 
ห้องไหนอ่ะ เฮ้ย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 หัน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 
อ้าวชิบหายแล้ว
เข้ามาเข้ามาใครเข้า
ห้องนี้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 
ปิดแล้ว
เอาแล้วอีกคนนึงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรา
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
มันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้อง
ขอส่งกำลังใจให้นะ
เอ้ย ถ้าเขาไม่ถ้าเขาเราไม่เห็นเขาเขาจะไม่เห็นเราหันตาเข้ากำแพง
กูหันดูนมใครอยู่เนี่ย
เชี่ย ตกใจปาก
มันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้องมันไม่เดินอยู่
ตึกตึกแค่
ไม่ผมอยากจะบอกไอ้ห้องเมื่อกี้มันทะลุไปอีกห้องไปห้องกันได้
อ้าวเหรอ
เออก็เลยงงเดินไปไหนกัน ก็ไอ้ห้องที่เราหนีมันมาไงเราเราหนีมาห้องนี้จะไม่ได้ตอนแรกอ่ะที่เราหนีห้องวิทยาศาสตร์มาก็ห้องนี้แหละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 
ยังไม่จบเลยตัวไปไม่ได้ผีมันฮันตลอดเลย ห้องไหนห้องนั้นทะลุได้เหรอ
เออรู้ได้
โอเคโอเคโอเค
เอออ๋อห้องวิทยาศาสตร์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยไม่ต้องปิดประตูหลังแล้วเดี๋ยวเราวิ่งออกไม่ทัน
เฮ้ยมันไม่หนาววะ
เออทำไม
อ๋อหนาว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 
เขียนปะไม่เขียนปะ
เขียน
ลองเอาลองเอาสมุดมาวางตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยนี่นี่ fingerprint fingerprint อะไร
เฮ้ยหัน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 เธอหันหันเธอ
ไอ้
หัน
ไปกูไป
วิ่ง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 เร็วเร็ว เหี้ยแล้ว แอบไปได้แล้วอะต้องวิ่งอะ วิ่งวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวแอบไปได้แล้วแอบไปได้แล้ว
นี่ไงห้องนี้ไง
ไม่ไม่มันตามแล้วมันตามแล้วเธอแอบไม่ได้แล้ว ต้องวิ่งยาวต้องวิ่งยาวเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยข้างหลังอะเฮ้ยเหี้ย
อะไร
อ้าอ้า
อ้าว ไปออกข้างหลังออกข้างหลังข้างหลัง
มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ นี่นี่มันอยู่นี่ ถ่ายรูปเอา
มันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
เออคุณหาอะไรข้างหลังอ่ะ มีคุณ
อ่า fingerprint ไม่เป็นไรได้ fingerprint แล้วออกออกออกเวทเวทเวท
ออกออกออก
เอ้าทำไมไปเปิดประตูหลังไม่ได้อ่ะ
อ๋อมันมันเปลี่ยนจุด spawn แล้วมันมา spawn ตรงนี้แทนแล้ว
มีนะไม่ไม่มันเดินตามเราเลยค่ะ
รอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วย
ควันแบบลอยตามปากเลย
อืม
รอผมด้วยรอผมด้วย
คือตอนนี้เหมือนกับว่ายิ่งมันเกิดนานขึ้นเรื่อยๆมันยิ่ง spawn ได้ทุกที่อ่ะแล้วแบบ แล้วเมื่อกี้เราคิดว่ามัน
รอผมด้วย
spawn ตรงห้องครัว แต่มันมาเป็นเงาอ่ะมันไม่ได้มาเป็นตัวเมื่อกี้อะเราก็เลยมองแบบสับสนเมื่อกี้
อืม ไม่เมื่อกี้คุณผู้หญิงเขาเดินนี่เนี่ยแล้วแล้วคนไม่เห็นไม่โดนนะคนเห็นโดนนะ
ผมไปผมเดินหันหลังไงผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดข้างหน้า
เออมันอยู่ข้างหลังคุณเลยเมื่อกี้
โอ้
คนที่
ย
ไม่อะคือ
เดินคนที่เดินย่องอ่ะน่าจะน่าจะโดนนะเมื่อกี้แต่แบบ
ไม่ เออไม่คือเราเดินหนีไปแล้วไงเดินหนีเสร็จปุ๊บอะเสียงหัวใจมันไม่น่าดังผมเลยผมเลยหันไปดูตรงคุณเออตอนนั้นผีอยู่ตรงนั้นไงเพราะเสียงหัวใจมันดังอะเราเดินเข้าหามัน
ใช่ใช่ เราแบบสับสนมากเลยเราคิดว่าเงาใครหรือเปล่าไม่มันมาเป็นเงาอ่ะมันไม่ได้มาเป็นตัว
คนนั้นเข้ารถได้แล้วมั้ย
อ่ะเดี๋ยวรอผีด้วยรอผีด้วยผีกำลังไป
เฮ้ย เหนื่อย
<laughs>
พูดเลย
ฮัลโหล
แต่ได้คอนเทนต์ตัด
โอ้โหกว่าจะเจอหลักฐาน
ได้คอนเทนต์ตัดตัดลง
บ้าบอ
YouTube ละ
เข้ารถเข้ารถเข้ารถกลับรถได้แล้ว
ผี บ้าบอมาก <laughs> ตายเลย เราต้องตอนตายเราต้องมี
เฮ้ย
acting ด้วยไงเด่นอะ
แล้วอย่างนึงคืออะไรอ่ะ
quest ไม่เสร็จเลย
บัญชีคืออะไรอ่ะ
บัญชี
<laughs> ไอ้ยควันออกปากกูรถปะเนี่ย
มี freezing มี Spirit Box แล้วก็มี fingerprint ครับ
เออครบละเวทเนาะ เวท
มี Spirit Box แล้วก็อะไรนะ
อืม
ตอบเวทเลยก็ได้
Fingerprint ครับ fingerprint
โดนดักอ่ะ
Fingerprint
โอ้
เป็น Wraith
โอเคค่ะไปไป
งั้นผมไปละผมเลิกละ
ผมก็เลิกกัน
โอเคค่ะ
บอก
โชคดีโชคดี
อยากโทษ
เหนื่อย
จบแล้วจบแล้ว ตาย โดนปิดตา
เป็น เป็นเวท
โดนตัดกระดูก
โรยเกลือไปก็ทำให้เจอเวท
<laughs> เมื่อกี้เราคิดว่ามันจะไล่หมอปลาด้วยซ้ำนะน่ะคิดว่ามันสปอนในห้องป้าบอ
เออ เดินไปปุ๊บแม่งอยู่ข้างหน้าเลย
หนีไม่ทันแล้วมันวิ่งชาร์จแล้วอ่ะ
โอ้ได้เก้าสิบ
เราได้สิบห้าบาทอ่ะ
เก้าหก อืม
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ไปเจอกันไปเจอกัน เป็นเดี๋ยวเขาพิมพ์รหัสเขา ให้ตัวแล้วกัน